ไลน์นี้เป็นไลน์ที่สี่นะครับผม ก็ชุดจับประกบนะครับสองตัวรัฐบาลนะครับ ไปดูข้อมูลนะครับ สองชุดนี้นะครับเลขชนนะครับ ก็เป็นเลขสี่นะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับเป็นเลข เลขสามนะครับผมเลขที่ชนนะครับ ก็ เลขหกนะครับ มีเลขสองนะครับผม ก็ทั้งหมดนะครับเลขชนนะครับมีสามตัวนะครับ ได้แก่เลขหก เลขสามแล้วก็เลขสองนะครับ ก็เดี๋ยวนำมานะครับจับ เข้าชุดกันนะครับจะได้เป็นชุดไหนนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับ ชุดแรกนะครับจะจับ กับชุดเลขที่เหลือนะครับก็คือ เลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขศูนย์นะครับ นำเลขเด่นนะครับเลขชนมาจับนะครับก็จะได้นะเป็นนะครับ ชุดแรกนะครับหกสี่นะครับ หกสี่หกห้านะครับ หกศูนย์นะครับ สามสี่นะครับ สามห้าสามศูนย์นะครับ สองสี่สองห้านะครับ สองศูนย์นะครับ แล้วก็จะนำมาจับกับชุดนะครับ เลขเก้านะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ หกเก้านะครับ สามเก้าแล้วก็ชุด สองเก้านะครับ ต่อมานะครับก็จะจับ กับชุดด้านล่างนะครับเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ จะได้เป็นนะครับ หกเจ็ดหกแปดหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุด สามเจ็ด สามแปดสามหนึ่งนะครับ สองเจ็ด สองแปดนะครับแล้วก็ชุด สองหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาจับ ประกบนะครับจับวินนะครับเลขสี่ห้าศูนย์นะครับที่เหลือนะครับตัวที่ไม่ชนนะครับ จับกับเลขเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ เจ็ดสี่นะครับผม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์นะครับ แปดสี่แปดห้านะครับ แปดศูนย์นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์นะครับ ครบหรือไม่นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับโอเคครบนะครับ ก็ข้อมูลชุดนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ชุดครับมานับกันดูนะครับ สี่ สามสิบสองนะครับสี่สิบหกสี่ยี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเก้าสามสิบนะครับ ชุดที่สี่ของเราได้เลขทั้งหมด สามสิบชุดนะครับในชุดเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าช่วง สรุปนะครับตัดออกมาจะเหลือกี่ชุดนะครับ ก็พี่แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับในชุดที่สี่นี้นะครับ นำไปเปรียบเทียบก่อนได้เลยนะครับกับ สามชุดนะครับที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะลงไลฟ์ให้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาในทุกวันนะครับ พี่ๆกด เข้ามารับชมได้นะครับในทุกๆวันเลยนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ หรือว่ารับชมย้อนหลังได้นะครับช่อง ไลฟ์สายหวยนะครับหรือว่าสายหวยพารวยนะครับ มีพี่ๆแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะครับ โอเคนะผมก็ ตอนนี้ข้อมูลนะครับสี่ชุดนะครับลงเรียบร้อยนะครับ ชุดต่อไปเป็นชุดที่ห้านะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์นะครับวันต่อไปนะครับ จะลงให้ต่อเลยนะครับในชุดที่ห้านะครับได้เลขชุดไหนนะครับรอติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับผม หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมทุกข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมส่งคลิปให้ทุกวันนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ ก็จะส่งคลิปนะครับให้พี่ๆนะครับ ที่กดติดตามทางช่อง ยูทูบ นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ